นะครับก็กราบสวัสดี นะครับพี่น้องนะครับประชาชนชาวไทยทุกท่านนะครับที่ติดตามYouTube ช่องกันมาลัยแมนนะครับนะก็วันนี้นะครับผมก็ได้วัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วปวโรมาพี่ๆได้รับชมกันนะให้เพื่อนๆสมาชิกได้รับชมนะครับกัน เลยนะฮะก็เป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับเนื้อเงินนะได้มา2เหรียญนะนี่ นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่เนื้อเงินนะ เรียมกรอบเรียบร้อยเลยนะครับนี่เป็นเจริญพรล่างนะครับเนื้อเงินนะครับจัดสร้าง 5,999 เหรียญนะมี 5,999 เหรียญนะ หลวงปู่นะครับในวาระอายุ 98 ปีนะครับ98 ปีนี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูนะว่าจุดสังเกตนะครับสำหรับเจริญพรล่างนะนี่ภายในหูเหรียญนะครับก็จะมีเส้นนะครับเส้นเสี้ยนเนี่ยฮะอยู่ในหูนะครับแล้วก็ บริเวณขอบเหรียญตั้งเป็นสันนะครับแล้วก็จะมีรอยเดินตะเข็บแบบนี้ฮะ รอบเลยนะจะมีรอบเลยนะครับนี่มาดูใบหน้าขององค์หลวงปู่นะครับ เหรียญนี้บอกเลยว่านะครับจมูกนี่สุดบล็อกเลยนะ จมูกสุดบล็อกเลยสวยโด่งเลยนะครับสวยโด่งมากนะครับนะแล้วก็ด้านข้างนะครับเขียนว่าพุทธศักราช 2564 นะครับ2564 นะ ปี 64 นะจัดสร้างอายุ 98 ปีนะครับฉลองหลวงปู่อายุ 98 ปีนะครับ98 นี่เลขดีด้วยนะเลขมงคลนะครับ หลวงปู่อายุ 98 ปีนะครับ98 ปี นะด้านล่างก็เขียนอักษรว่าเจริญพรนะครับอยู่ด้านล่างนะฮะ ก็หลวงปู่ก็จะอยู่นั่งนะครับอยู่ในลักษณะอยู่นั่งอยู่บนเหมือนเป็นอาสนะไม้นะโต๊ะไม้นะครับนะแล้วก็จะต่อโค้ดนะครับสำหรับเนื้อเงินที่จะสร้าง 5,999 เหรียญนะก็จะต่อโค้ดเงินอย่างนี้นะฮะต่อโค้ดเงินอยู่บริเวณ สังคตินี้นะฮะนะ นี่ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ได้มา2เหรียญนะด้านหลังก็จะมีโค้ดปวโรแบบนี้นะครับนะ อันนี้เหรียญแท้นะพี่ๆนะดูง่ายสบายตานะครับดูง่ายสบายตานี่ number 171759นะครับสำหรับท่านใดที่ชอบ1759นะ ท่านใดเลขชอบตัวเลขอะไรอย่างนี้นะฮะนี่1759นะครับเหรียญเจริญพรโบสเลี่ยมกรอบเงินเรียบร้อยเลยนะ ฮะเลี่ยมกรอบเงินอ่ะให้ดูอีกเหรียญหนึ่งฮะนี่ อันนี้ก็ จะมีเส้นเสี้ยนเหมือนกันนะ สำหรับหลักการดูเนี่ยผมได้ทำ คลิปไว้แล้วแหละ1คลิปนะ1คลิปสำหรับเหรียญ รุ่นเจริญพรล่างนะครับเคยทำคลิปไปแล้วนะสามารถติดตามรับชมได้เลยที่ช่อง YouTube นะครับของกันมาลัยแมนนะครับของกันมาลัยแมนนะ นี่จะมีเส้น เนี่ยฮะดูง่ายเลยนี่อย่างเงี้ยฮะ3 4 5 เส้นอยู่บริเวณนี้ฮะ นะครับนะบริเวณหัวเข่าเนี่ยเป็นเส้นที่ชัดที่สุดแล้วนะครับหัวเข่าขวาหลวงปู่นะแล้วก็เป็นแต่จะเป็นซ้ายมือของเรานะซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับนะเนี่ยฮะได้ดู เนี่ยครับจะมีเส้นเสี้ยนเป็นเส้นสายฝนนะครับแตกลงมาบริเวณหัวเข่าเนี่ยฮะบริเวณด้านขวามือหลวงปู่เนี่ยฮะเนี่ย นะครับนะอย่างเงี้ยดูง่ายเลยนะ นี่คือเหรียญเจริญพรล่างนะเนื้อเงินเนี่ยต่อโค้ดทุกเหรียญนะครับเนื้อเงินนะครับ 5,999 เหรียญเท่านั้นนะ มีแค่ 5,999 เหรียญนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะมีเป็น อักษรคำว่าเจริญพรล่างนะครับ นี่ฮะให้ชมกัน นะครับ เผื่อท่านใด ชอบเหรียญรุ่นนี้นะฮะ98 ปีต่อโค้ดนี่ นะครับชัดๆเลยสวยงาม ด้านหลังในนี้จะเป็น number 1762นะครับ1762นะได้มา2เหรียญเท่านั้นนะฮะได้มาแค่2เหรียญนะ ก็เรียมกรอบเงินนะครับสวยงามนะครับอยู่ในกรอบเงินนะ จมูกสวยทั้ง2เหรียญเลยนะครับนะ จมูกสวยทั้ง2เหรียญเลยแบบนี้กรอบเงินอย่างนี้ก็ต้องมีประมาณ 1,000 นะครับ 1,000 นะผมว่านะเลี่ยมกรอบเงินนะฮะในสมัยนี้นะในยุคนี้นะครับก็น่าจะอยู่ราวๆ 1,000 บาทนะครับนะ สำหรับ ค่านิยมนะครับแล้วก็การเช่าหาบูชานะตอนนี้ก็ อยู่ราวๆสัก 3,500 4,000 บวกลบนะครับนะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วแต่ความสวยของเหรียญนะเหรียญนี้ก็บอกเลยว่าจะ ได้ กรอบเงินนะครับแล้วก็ได้เหรียญที่มี ใบหน้าจมูกที่สวยงามนะครับแบบนี้นะฮะนะเป็นเหรียญกรอบที่เป็นกรอบเงินนะครับนี่ได้เลี่ยมกรอบเงินด้วยนะ นี่ฮะ ให้ชมกันก่อนนะครับนี่ เหรียญเงินนี่บอกเลยว่าสวยนะเหรียญเนื้อเงินนะมีเสน่ห์นะครับมีเสน่ห์ ให้ชมกัน นะครับนี่ นะครับได้มา2เหรียญนะฮะได้มา2เหรียญ สำหรับท่านใดที่สนใจนะ เหรียญเจริญพรล่างเนื้อเงินนะครับก็ใครมาก่อนก็ต้องให้สิทธิ์ท่านนั้นก่อนนะฮะนะมาก่อนได้ก่อนนะครับมาก่อนได้ก่อนนะ ก็ผมเปิดไว้ ราคาเหรียญละนะครับ 4,500 บาทนะ 4,500 บาทนะเนี่ยฮะกรอบเงินนะครับกรอบเงินสวยๆเลยนะเหรียญเจริญพรบนเนื้อเงินนะครับ 4,500 นะครับ 4,500 นะมีแค่2เหรียญนะสำหรับ2ท่านแรกที่ สนใจนะครับก็สามารถที่จะ ติดต่อมานะนี่ที่เบอร์นี้ 065นะครับ343นะครับ5213นะชื่อ กันมาลัยแมนนะครับ0653435213หรือ add ไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ add ไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยนะฮะนะ0653435213นะครับเหรียญนี้ก็สร้างแค่ 5,999 เหรียญนะ แล้วก็ปัจจัยสมทบทุนสร้างวิหารเจดีย์ด้วยนะฮะพระมหาเจดีย์วิหารอายุยืนนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะ วัตถุประสงค์ดีนะครับในการจัดสร้างรุ่นนี้นะ เนี่ยฮะเหรียญเลี่ยมกรอบแล้วนะครับนำไปใช้นะครับให้เกิดพุทธคุณเกิดปาฏิหาริย์นะครับนี่ สำหรับท่านใดที่ชอบนะครับเหรียญเจริญพรล่างนะเหรียญก็จะมีฝ้าเล็กน้อยนะเล็กน้อยบริเวณด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่ให้ชมกันนะครับให้ชมกัน นะเผื่อท่านใดหาอยู่นะ ผมได้หามาให้ท่านแล้วนะ2เหรียญนะครับเหรียญละ 4,500 นะผมเอาเหรียญละ 4,500 แล้วกันสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะ 065 นะครับ add ไลน์มา 0653435213 นะครับ 0653435213 นะครับนะกันมาลัยแมนยินดีบริการทุกท่านนะครับนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง YouTube นะครับกันมาลัยแมนด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำสาระความรู้นะครับเอาเหรียญสวยๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับนะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะยินดีบริการตลอด 24 ชั่วโมงนะมีปัญหาสอบถามได้นะครับยินดีบริการพี่ๆทุกท่านเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะฮะกดกระดิ่งด้วยนะเวลาผม ลงคลิปนะจะได้ขึ้นแจ้งเตือนให้พี่ๆนะฮะได้ รับชมกันนะครับนะ วันนี้ก็ต้องลากันไปนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ